สวัสดีครับผมชื่อเจ้าคุณ พุทธชาแนลวันนี้มาลงเอ็กซ์โรบินสันบ่อวินครับ
วันนี้พามาย้อนยุคในยุคจูราสสิกปาร์คนะครับ วันนี้น้องเจ้าคุณพามาเที่ยวในยุคไดโนเสาร์นะครับ กับจียุนครับ นี่ครับไดโนเสาร์คอยาวนะครับ ผมไดโนเสาร์คอยาวแล้วก็ที่มันสูญพันธุ์มานะครับ วันนี้เจ้าคุณพาย้อนอดีต กลับมาในยุคดึกดำบรรพ์นะครับ เพื่อมาดูไดโนเสาร์วันนี้ <laughs> รู้สึกคนจะเยอะ เยอะเท่าไหร่ครับร้อนอีกต่างหากเพราะมันเป็นการจัดด้านนอกของห้างนะครับ ก็เลย ร้อนนะครับ ก็มีไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างๆครับนี่ครับจียุนไม่เคยเห็นไดโนเสาร์คอยาวเป็นเลเบอร์เทิมนะครับผม ไปครับเดินออกไปครับ นู่นครับไดโนเสาร์นู่นสองตัวเดินไปเดินไป นี่มีบริการให้ขี่ไดโนเสาร์ด้วยนะครับ คนละ40 บาท ขี่ใหญ่ครับ
กลัวเลย
กลัวทำไมครับมันเป็นของปลอมครับ นี่ไดโนเสาร์มีเกล็ดครับเขาเรียกไดโนเสาร์อะไร เดี๋ยวเราจะไปดูสเตโกซอรัสนะครับ ตัวนี้
ของน้ำนะ
ครับมีไข่ด้วยครับ ไข่ ไดโนเสาร์น้ำท่วมครับโอ้โหเมื่อวานฝนตกน้ำท่วมไข่ครับ ยังไงครับห่วงลูกครับ มันห่วงลูกนะครับ มันบอกว่าอย่าเข้ามานะมันจะ กัด ให้นะครับ อันนี้เป็นไดโนเสาร์ เกาะนะครับ ครับเดินมาครับ แล้วคุณไม่ตื่นเต้นเลยครับเล่าหรือให้คุณพ่อมานะครับเล่าหรือให้คุณพ่อเอ้ยให้เขาเล่นคนเดียว เล่าหรือให้คุณพ่อมาอยากดูไดโนเสาร์นี่คือไดโนเสาร์ แองคิโลซอรัสนะครับ เป็นไดโนเสาร์ที่เกาะข้างหลังหนามากแต่ใต้ท้องมันจะ มีลักษณะนิ่มนะครับ ครับเหมือนงัวนะครับ ครับ แล้วคุณเป็นไงบ้างครับ ยกมือไหว้ครับ เห็นไดโนเสาร์แล้ว <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครับ ครับนี่ครับ ไดโนเสาร์นะครับ เองคิโลโซลัสนะครับ ดูหน้ามันไว้ ไปครับเดินไหมครับอ๋อมีเดินสายป่วยด้วย เดินให้เดินพาไปชมนี่ แนะนำไหมวิ่งไป อันนี้ ไดโนเสาร์คล้ายๆงัวครับ พันธุ์ อะไรเอ่ย
โอ้
มันนอนป่วยนะครับ ไทเซอราทอปนะครับ ไดโนเสาร์คล้ายๆงัว
ไม่เอาไม่ได้
เมื่อวานฝนตกมันคงจะป่วยนะ
ไม่
คุณไปครับเดินต่อไป
ไม่จะกลัวเลย
น้องคุณพาทัวร์นะครับพาทัวร์พามา ยุคได จูราสสิกปาร์คนะครับที่ไดโนเสาร์ครองเมืองนะครับ ร้อนครับ มาจัดโซนข้างนอก ร้อนเลย นี่ครับเป็นนกครับ นกครับโอ้โหเอามาผัดนี่คงจะอร่อยตัวใหญ่ดี
อันนี้ชื่ออะไร
ทอราโนดอนนะครับทอราโนดอนนะครับเป็นนก ยักษ์นะครับจับมาสักตัวนี้คงจะผัดอร่อยนะดูผัดเผ็ดนกแห้งเลย ไป เดี๋ยวเรื่อยๆครับ คุณโยนมานี่ลูก ต่อไปครับเดินต่อไปครับไปเจอตัวอะไรมั่ง ก็คุณรู้สึกจะไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่อันนี้อะไรครับ โทริ โทอะไรโคลิทอซอรัสนะครับ
ไดโนเสาร์กินพืชนะครับ
เป็นไดโนเสาร์กินพืช จียุนตื่นเต้นนะครับจียุนไม่เคยเห็นไดโนเสาร์ครับเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ครับไม่เคยเจอ
แรปเตอร์ครับ แรปเตอร์ครับ
อันนี้แรปเตอร์ครับ นักร้องดูโอสมัยก่อนไม่ใช่ครับแรปเตอร์เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับ อะไรเวโลซีแรปเตอร์ครับนะครับ โอ้หิวข้าวครับมันไม่ได้กินดูมือไม้สั่นเลยหิวข้าวจัดมือไม้มันสั่นนะครับแรปเตอร์มันยืนตากแดด
ไม่เอาดูไม่เอา
ครับกลัวจริงกลัวครับ อันนี้ครับไดโนเสาร์ปากเป็ด นี่คือไดโนเสาร์ปากเป็ดครับกินพืช พาราอันนี้คือพาราโซ โล อะไร พาราซอโลโลฟัสนะครับเป็นไดโนเสาร์ปากเป็ดกินพืชครับ
ไป
ไปครับไปไหนต่อครับอันนี้ทีเล็กครับ ไม่ทีเล็กก็ทีใหญ่แล้วครับไม่ <laughs> ทีเล็ก นี่คือทีเล็กครับไม่ใช่ทีใหญ่ครับเป็นทีเล็กครับ ไทรันโนซอรัสเลยครับหรือที่เรียกติดปากในจูราสสิกปาร์คคือทีเล็กนะครับ ตัวใหญ่มากครับ ทำได้เหมือน
มันต่อยสู้กับประตูเลย
ใช่ครับ น้องคุณครับอันนี้อะไรครับ ไข่เอาไปทอดกินแม่งเลยไหมครับ แม่งใหญ่ดีจริงๆ ไปครับต่อไปครับ
อันนี้ได้อะไรวะ
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คือ สไปโนซอรัสนะครับ เป็นไดโนเสาร์คล้ายๆจระเข้กึ่งจระเข้กึ่ง ไดโนเสาร์กิ้งก่าครับหรือว่าขี้กระปอมนะครับขี้กระปอมยักษ์ครับ แล้วคุณพาไปไหนต่อ ค่าเข้าผู้ใหญ่นะครับ170 บาทเด็ก30 บาทครับถ้าเด็กเล็กที่เด็กอายุถ้าเด็กสูงไม่เกิน390ก็ ฟรีครับถ้าเด็กสูงเกิน120ก็70ถ้าไม่ถึงก็30 บาทนี่ครับ อันนี้ชื่ออะไร มันหิวข้าวครับมันหิวข้าวเราฆ่ามันกินหน่อย อันนี้มันกำลังหิวข้าวคุณเอาฆ่ามันกินนี่ คุณเอาหัวให้มันไปยื่นหัวให้มันงับไปเผื่อมันจะหายหิว ไอ้นี่ตัวอะไร ไอ้นี่ตัวอะไรเอ่ย อันนี้คือตัว บาลีออนิกนะครับ สัตว์กินพืชครับ
ไม่สัตว์กินเนื้อ
มันคงหิวข้าวครับเอาหัวให้มันเข้าไปดิเอาหัวให้มันงับเล่น
มีดีด้วย
ไอ้นี่คืออะไรครับกระป๋อมน้อย
เราทอน
อะไรนี่ชื่ออะไรกระป๋อมน้อยเหรอไม่ใช่เดี๋ยวลองดูชื่อมันก่อนมันไม่มีชื่อนะ ไม่ได้บอกชื่อ อ๋อมันขยับได้ด้วย อ๋อส่ายหัวได้อ๋อโอเค กิ้งก่าส่ายหัวได้สุดยอด
นี่ของพี่นี่ของ
เนี่ยนี่ตัวไหน อันนี้ตัวพี่ อันนี้
น้อง
นี่ตัวน้อง ชอบไหมครับลูก มันมีน้อยเหลือเกินไดโนเสาร์ ดูสิ อันนี้มัน พี่กระป๋อมยักษ์นะครับ เรา จะอยู่ถ้าลงมายุคเราไม่เหลือครับจับแดกหมดครับ
จะขึ้นนั่งอ่ะ
ขึ้นนั่งไม่ได้ครับ มันเขาเอามาโชว์เดียวครับลูก
ไม่ใช่ขึ้นหน้าตรงนู้นอ่ะ
อ๋อ อยากขึ้นนั่งตรงนู้นค่าขึ้นล่างหลังมัน40ยืนมายืน
40นะ
พาคุณพ่อมา เอาทีเล็กมันร้องไงเลยอ่ะไอ้แรปเตอร์ มันหิวข้าวไม่เห็นพ่อเห็นมือมันสั่นใหญ่
น้อง
ก็มีอยู่แค่ไม่กี่สายพันธุ์ครับไม่เกิน อ่านดูนับได้ประมาณเกือบ ไม่ถึง20สายพันธุ์ครับที่เห็นนะครับ ก็โรบินสันบ่อวินนะครับ ก็ อันนี้ก็มีบริการนะน้องเจ้าคุณจะขี่ไดโนเสาร์ นะครับ เขายังขี่อยู่ครับใจเย็น เดี๋ยวรอเขาก่อน ก็เดินดูให้คุ้มครับสำหรับ ความต้องการของคุณน้องคุณอยากมาดูไดโนเสาร์ มันมีไม่เยอะครับมันเป็นโซนเล็กๆนะครับข้างด้านนอกนะครับเขาก็ จัดแค่นิดหน่อย งั้นก็ ฝากกดไลค์กด ติดตามน้องเจ้าคุณด้วยนะครับน้องเจ้าคุณครับสวัสดีก่อน ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวจะทำคลิปออกกำลังกายอีกนะครับ เดี๋ยวหลังจากเสร็จจาก ดูตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็ขอสวัสดีครับ